สวนดอนธรรม กาฬสินธุ์ บนเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ อุดมไปด้วย ต้นไม้ธรรมชาติ บ้าน แบบ อีสาน โบราณ ณ ตรงนี้ เป็นร้าน อาหารอีสาน เฮือนดอกจำปา นอกจากนี้ยังมี กาแฟ ตรงนี้ร้านกาแฟ กำลังจะ ทำขึ้นใหม่ เป็นจุดเช็คอิน แห่งใหม่ เป็นสถานที่ใช้ จัดงาน เดี๋ยวๆแต่งงาน แบบอีสาน นะครับ ใช้เป็นฉาก ถ่ายหนัง ถ่ายละคร ถ่ายมิวสิก เอ็ม วี ประกอบเพลงแนวอีสาน เจ้าของคือ คุณลุงโชน หรือโชดึกคงสมของ หรืออีกชื่อหนึ่งคือ ละไมหอมหูเดิม นามแฝง จากลูกชาวนาจังหวัดกาฬสินธุ์ มามุ่งหน้าเข้าหาความรู้ ไปเป็นเด็กวัด เรียนหนังสือ จบปริญญาตรี สมัครเข้าทำงาน สายการบินไทย ต่อมาได้ลาออก มา เพื่อมาประกอบอาชีพ ส่วนตัว ขายส้มตำไก่ย่าง ขายได้ดีกิจการ ประสบผลสำเร็จ ขยายสาขา อันนี้ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ห้าร้อยสี่สิบแปด ห้าร้อยสี่สิบเก้า เก็บเงินได้ ก็คิดถึง บ้านเกิด ก็เลยมาซื้อที่ดิน ตรงนี้นะครับ เนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ ตั้งอยู่ที่บ้านสะอาดใต้ ตำบลเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ห่างจากตัวเมืองกาฬสินธุ์ไปทางอำเภอนามน หก กิโลเมตร นะครับ อันนี้คือลุงโช โชดึกนะครับ เจ้าของสวน อยู่กับธรรมชาติ อย่าลืมหาโอกาส ไปชม ไปชิม ไปแชะ กับบรรยากาศ ลูกทุ่ง ย้อนยุค กลิ่นโคลนสาบ แต่ว่าควายไม่มีตอนนี้ มีแต่ควายเหล็ก นะครับ